สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูปั้นขลิบไส้พริกเผาหมูหยองครับเป็นเมนูขนมไทยที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับตัวปั้นขลิบเนี่ยเราจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆพอดีคำนะครับตัวแป้งก็จะมีความกรุบกรอบไม่แข็งกระด้างแล้วไส้พริกเผาหมูหยองก็มีรสชาติหวานเค็มกำลังดีแล้วก็มีความหอมของพริกเผาด้วยนะครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งปั้นขลิบนะครับเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์180 กรัมน้ำมันคาโนล่า35 กรัมน้ำปูนใส75 กรัมน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาครับต่อไปในส่วนของไส้พริกเผาหมูหยองนะครับเราใช้หอมแดงสับละเอียด1ช้อนโต๊ะหมูหยองสำหรับทำเบเกอรี่80 กรัมพริกเผา40 กรัมน้ำตาลทราย20 กรัมแล้วก็เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชาครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราจะมาผัดไส้พริกเผาหมูหยองกันก่อนนะครับอย่างแรกเราใส่น้ำมันลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หอมแดงสับละเอียดลงไปครับจากนั้นเราก็ผัดหอมแดงให้สุกเลยนะครับ พอหอมแดงใสแล้วก็ส่งกลิ่นหอมแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำพริกเผาใส่ลงไปนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายเกลือแล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ ตัวน้ำเปล่าเนี่ยจะช่วยให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนผสมจะได้ไม่แห้งจนเกินไปด้วยครับ นี่นะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะใส่หมูหยองลงไปครับหมูหยองที่ daddy ใช้จะเป็นหมูหยองสำหรับทำเบเกอรี่นะครับมันก็จะค่อนข้างป่นละเอียดนะครับถ้าเพื่อนๆใช้หมูหยองที่เราทานทั่วไปเนี่ยมันจะมีเส้นยาวๆแล้วมันจะติดกันนะครับเวลาเราทำไส้เนี่ยมันก็จะทำให้เราปั้นก้อนลำบากนะครับ แนะนำให้ใช้เป็นหมูหยองสำหรับเบเกอรี่นะครับจากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนไส้เนี่ยมันแห้งประมาณนี้เลยนะครับถ้าไส้มันแฉะเกินไปเนี่ยเวลาเราไปปั้นแป้งเนี่ยมันก็จะทำให้แป้งไม่กรอบนะครับเราก็ผัดให้แห้งเลยนะครับจากนั้นเราก็นำไปใส่ภาชนะพักทิ้งไว้ให้เย็นครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำแป้งปั้นขลิบกันนะครับอย่างแรกเราก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือใส่ลงในอ่างผสมครับจากนั้นเราคนส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนนะครับพอเข้ากันดีแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำปูนใสลงไปครับตัวน้ำปูนใสเนี่ยจะช่วยให้แป้งมันกรอบนานขึ้นด้วยนะครับเราก็คนให้เข้ากันนะครับพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็เติมน้ำมันคาโนล่าลงไปครับแล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้มือเนี่ยนวดนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับเราก็นวดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยไม่เป็นเม็ดเลยนะครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วจนไม่เป็นเม็ดแบบนี้แล้วนะครับเราจะนำไปนวดต่อบนแผ่นซิลิโคนอีกประมาณ5นาทีครับวิธีการก็คือใช้ข้อมือเนี่ยคลึงแป้งนะครับไปด้านหน้าแล้วก็พับกลับมาคลึงแป้งไปด้านหน้าพับกลับมานะครับนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอแป้งเข้ากันดีแล้วเราจะพักแป้งไว้ในอ่างปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ45นาทีครับ ระหว่างรอเราก็จะมาปั้นไส้พริกเผาหมูหยองกันนะครับหลังจากที่เราพักไส้ไว้จนเย็นสนิทแล้วนะครับเราก็นำมาปั้นเป็นก้อนก้อนละ3กรัมครับปั้นเป็นก้อนเล็กๆแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราพักแป้งไว้45นาทีแล้วนะครับตัวแป้งก็จะเหนียวนุ่มจนยืดได้แบบนี้เลยครับจากนั้นเราจะนำแป้งมาตัดเป็นก้อนก้อนละ5กรัมครับ เสร็จแล้วเราก็ปั้นเป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักทิ้งไว้ครับ นี่นะครับเราปั้นแป้งเป็นก้อนเล็กๆก้อนละ5กรัมนะครับแล้วก็คลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักทิ้งไว้ครับใน1สูตรนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณ60ก้อนเลยครับ พอเราปั้นแป้งเป็นก้อนกลมๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะมาขึ้นรูปกันครับเรานำแป้งมารีดให้เป็นวงรีเล็กๆแบบนี้นะครับกะว่าให้มันคลุมไส้มิดนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไส้พริกเผาหมูหยองมาใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็จีบแป้งปิดให้สนิทเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาขลิบแป้งให้เป็นเกลียวนะครับโดยการบีบแป้งแล้วก็ม้วนกลับเข้ามาให้เป็นรูปเกลียวแบบนี้นะครับม้วนไปเรื่อยๆจนสุดขอบเลยนะครับสุดท้ายเราก็พับแป้งเก็บครับ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาเรียงไว้บนถาดพักแป้งไว้ก่อนที่เราจะทอดประมาณ10นาทีครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นวงรีนะครับเสร็จแล้วเราก็นำไส้พริกเผาหมูหยองมาใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็จีบแป้งปิดให้สนิทเลยครับจากนั้นเราก็ขลิบแป้งเป็นเกลียววนไปเรื่อยๆจนสุดขอบเลยนะครับบีบแป้งแล้วก็ม้วนกลับเข้ามาเป็นเกลียวบีบแป้งแล้วก็ม้วนกลับเข้ามาเป็นเกลียวแบบนี้นะครับพอสุดขอบแล้วเราก็ม้วนแป้งเก็บพับเก็บไว้แบบนี้ครับ จากนั้นเราก็นำแป้งมาเรียงไว้บนถาดพักแป้งให้แห้งประมาณ10นาทีก่อนที่เราจะทอดครับถ้าแป้งแห้งได้ที่แล้วตัวแป้งก็จะใสขึ้นแบบนี้เลยนะครับเราก็เตรียมนำไปทอดได้เลยครับ daddy จะใส่น้ำมันลงไปเยอะสักนิดหนึ่งนะครับกะให้เวลาเราทอดเนี่ยตัวแป้งมันลอยขึ้นมาได้นะครับจากนั้นเราก็ตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ปั้นขลิบลงไปทอดได้เลยครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนทอดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับเวลาเราทอดเนี่ยเราต้องหมั่นคนไปเรื่อยๆนะครับตัวแป้งเนี่ยจะได้สุกทั่วถึงกันแล้วก็สีสวยเสมอกันด้วยครับ นี่นะครับเวลาเราทอดเราก็คนไปคนมาแบบนี้นะครับทอดไปเรื่อยๆจนแป้งเนี่ยเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับขั้นตอนนี้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเนี่ยมันจะพองแล้วก็จะไม่สวยงามครับ นี่นะครับเราก็ตักขึ้นแล้วก็ไปสะเด็ดน้ำมันพักทิ้งไว้ให้เย็นเลยครับ พอแป้งเย็นแล้วเนี่ยตัวแป้งก็จะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันแบบนี้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูปั้นขลิบไส้พริกเผาหมูหยองครับเป็นเมนูขนมไทยที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับตัวแป้งปั้นขลิบเนี่ยเราจะปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะครับตัวแป้งก็จะมีความกรุบกรอบแล้วก็ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับส่วนไส้พริกเผาหมูหยองเนี่ยก็มีรสชาติหวานเค็มกำลังดีนะครับแล้วก็มีความหอมของหมูหยองด้วยนะครับทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่ขวดโหลเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับตัวแป้งก็ยังกรอบอร่อยเหมือนเดิมเลยครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ